มีแก้วมะขามเพิ่นอัน เราบ่เก็บมา
เฮ็ดแล้วแล้วก็ย่อผ้าขาวมาสู่
มาพ่อใหญ่เอ้ยมากิน
ลูกเต้า
ปั่นก่อน
มาแม่พ่อใหญ่มากินข้าวนี่แล้วก็กินยาค่ะ
ที่เขาเฮาอยู่ไส
เอาทาง
มากินข้าวเลยกินยาก่อนที่สิเตรียมกระเป๋าไปใส่น่ะ
<laughs> ตื่นมามีแต่อยากไปเนาะแม่ใหญ่โพดแล้วหาย
อันเอาไปไก่
กินมะกล้วยแล้ว
มามา
ก่อนเพื่ออ่อนกิน
กล้วยมันบ่ได้คือข้าวมากินข้าวซะก่อน
ตาเอ้ยอยู่ไส
มากินมะกล้วยแล้ว
ตา
จะได้ไปหัวซักอีก
ว้า
หน่อยจะส่องเห็นบ่พะยาธิพะเยาเจ้า
ข้าวนาน สูบยาตื่นมันจะว่าบ่จะเปิดเลย
ว่า
เอา ชากันใส่บอก
ว้ายนี่แม่นตี้
เจ้าว่าล้างหน้าก็ได้จังใส่
เจ้าช่วยเขา จะคักก่อน
ป่นกบตัวหนึ่งพี่น้อง
ตาเอ้ย
มาได้ชู
ฮะ ใช่
มันเทียบสุดมันใส่สุดหัว
ปลุกแม่เขาอยู่บ้านนั่น ว้ายมึงเอาแพ้ใหม่ๆแล้วบอกไปเช็ดใจถึงว่า
นอนคืนเสียงออก
ปลุกแม่เขาอยู่บ้านน่ะ
ตัวได้ช่วยเขาอีพอเนี่ยฮะ เอากินก่อนหมูก็ได้เฮา
กินนำกันได้เบิด
ไม่ใช่แม่มึงเด้
มันไปทางใดบ้านเนี่ย
เขาอุท่านะ
โอ้โห มาไปใส่เอง
เนี่ย ครับทราบ
ไปหอบบาท
ข้าวบูชาบ่ใส่บ่
เออ ว้า
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
อืม อืม อืมเขาเพิ่งนอน
เลิกกูเด้อบนนอนเด้อ
เออ ไปหาที่ของมูลมีตัวที่หน่อยทำ
บ่มี เขาบักแหลเขาหาอยู่บ่มีดอกแถวนะ
ไปว่าเราเรียกเขาทำไม
อืม มันบ่ค่อยย่อยนะของกกใหญ่มันบ่มี กกน้อยๆแน่ๆมันก็บ่ค่อยย่อย นั่นอ้ายมาสู่ไปโรงเรียนล่ะหั่นมาหากินข้าวเด้อ มันบ่ขี้เดียดเนาะครัวอยู่กับไก่กับขี้ไก่อยู่
อืม
ว่านมันล่มซาก้มตายอย่างนี้เครื่องบ่จักเนาะ
น่าสิแม่น
ล่มอีล่มอะไร
มาแล้วแม่ยายมากินพ่อใหญ่แล้วขึ้นใส่ข้าวบูชาแล้วได้
บ่มีภาษาตา เอาใส่แขนสั้นบ่ บ่หนาวบ่วะนี่เสื้อแขนยาว
ไม่ยากดิ
อันเดผ้าคือหันเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวก็มีสีขาวยังมื้อแลงก็เขาใส่แขนสั้นเนาะ มึงใส่แขนใดมึงใส่ บ่ว่าเสื้ออันขาวนั้น แขนสั้นกับเสื้อกันหนาวเพิ่นมีตัวเดียวอยู่ไสแหละ โอ้ยมึงจะให้มานั่นได้กินข้าวนั่นเกลือเป็นเวลาบ่กล้าเกลือเลย คนคำหนึ่งหมาคำหนึ่งมันบ่ได้เลยเว้ย
ลงมา
พ่อใหญ่เด้นาง
เดี๋ยวเขาบูชายาย
แล้วใส่เองแล้วบอกอ้าว
ขึ้นมากินโลดจ้ะนะ
แม่ว่าล้างหน้าก่อนใส่ว่าซั่น มามามากินมากิน อ้ายมึงมีปุ่มยังแน่ไปโรงเรียนน่ะแบบใด ปุ่มมึง มาเบิ่งดูหมอตาได้แต่ซอได้มึงเขียนบิ๊กบ่
กินมิก
อ้าวหมอนี่บ่มีบิ๊กคันบ่แวะซื้อเนาะ มีปุ่มยังแน่ในห้องเรียนซื้อน่ะ
<coughs> กระเบิ่งนำกันคือก่อน
ผมเรามาเลยตัวช่องโตมันขึ้น
กระป่นนะตัวนึง นี่ปึ้มอ่านบ่น่ะปึ้มเขียนนี่เด้อันนี้เพิ่นให้เองเพิ่นบ่ อ๋อเถอะได้จักโตอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นก็ให้เองดอกแม่ใหญ่ปื้มอ่านปื้ม
ภาษาลาวนะ
<coughs> คณิตศาสตร์ โอ้ยอย่าให้มันยับละติ ยังเลยวิทยาศาสตร์ คุณสมบัติศึกษา อันนี้ภาษาอังกฤษบ่นี่เรียนแบบนี่บ่ลูกภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่5
อ๋อมาคือ
สังคมศึกษาชั้นประถมปีศึกษา
รออยู่เนาะ
บทที่5พาคือหลายแต่ว่า ไงกูบอก
เออมาถึงมา
คือดีแต่ว่าขอบใจเด้อ
อืม
โชคให้มานเด้อสนาก็ดี
เด้อ
เฮงๆมันๆหาเงินลูกเอ้ยดีไม่แห้ง
เอาเด้อ
ใช้ของบักอายตัวนี้บ่ของบักชิตา แม่ซื้อให้ใหม่หนึ่งสิไปซื้อเป็นนัว เป็นนัวกินเบิด เป็นนัวพวกเครื่องใส่ในครอบครัวนะ
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา อย่ากินกินได้
เรียนอีหยังกันจ้ะ
ไปก็มันเขียนแต่มันอยู่ป.3อยู่บ้านเถอะ
บ่ได้ร้องเพลงได้
เออนุ่งตัวนั้นแหละมามื้อแลงจัง
เอากินน้ำ
หา แน่คือบ่จ่อหูเขาจ่อหูนี่ตัวนี้แล้ว เอาหยังละมาเจาะบาดนี้
มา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 
ภาษาลาวก็บ่ภาษาลาวนั่นหัวถือ
ฮะ บ่เอาหยังมาเจาะเฮ้ยมีตัดจะอยู่ไส
เด้ผ้าน่ะบีบเขาจังซี่แล้วก็ปาด
ปาดโธ่ เจาะ <laughs> มึงก็นุ่งก่อนแล้วอุ้ย มา
มามาเข้ามา มาแล้วจังนุ่งดอกเครื่องนั่น
เจาะว่าซั่น มีตัดแน่อยู่ใช้เลยเพื่อนพวก
พับจังซี่นะยายพับลงนะพับมันเป็นรูแล้วก็ปาดเอาโลด
ครับลง
พับซึ่งเออพับซึ่งอันนั้นน่ะซึ่งรูมันน่ะ
แต่กี้เพิ่นบ่เบิ่ง
เออเออพับพับ
นั่นนี่บ่
พับลงทางนี้ตี้ทางเปนี่ตี้ทางเจ้านี่ พับไปเออพับไป
นี่ ครับอันนี้แก้ไม้ที่ตัวนุ่งขาสั้น
เอาไปดิได้ยัง กับไพ่อาหารตรงใดเอาไปตรงนั้น
แก้ลูกแก้ไม้ แก้ลงมา
ไม่รู้ว่าบ้านมันเป็น
ว้าย
นะครับมากินข้าวได้ไงไอ้พ่อ
เบิ่งนี่นี่พับจังซี่นี่นี่นี่
ฮะ
มากินข้าวเนี่ย
ไม่ไง
เออ
นี่
มาเบิดแล้ว
ปาดนี่พับจังซี่ละปาดนี่เด้นี่ปาดโลดปาดซึ่งหูมันนี่เอาเจ้าแน่ดีๆ
ว่า เราคุยเอาคุยเอา
มา
จับเอาละแน่เอา
พุ่งขาด
เออนี่แล้วก็ปาดลงไปนี่กะใส่นี่
เฮามักคุยเนาะเฮานะ
มือน่ะนี่
จับจับคนละข้างจับคนละข้างเออ
จับตัวก็จับตัวนี้เออพุ่งขาด
เราเขียนตัวไทย
ปาดลงซึ่งอันนั้นแล้วซึ่งกระดุมหูเขาให้น่ะสำได้ชั้นหนึ่งแล้วก็พอ พอ
ลองดู เบิ่งดูปลามือน่ะ
เออ
ใส่เด้โอ้ยปาดลงนี่ก็มันสิรวมนะ
นี่มันสิยากหยังเด้ ปาดหลายก็อย่ามันรวม
มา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 
เออ
เอามา
ขอลูก
กินข้าวกินน้ำจะนุ่งนะส่งเสือนะ
เขากินข้าว
กิ๊ก
มา
คือภาษาใช้แอล
มันบ่มี
ถ้าหากว่าไม่ใช่ใช้แอลว่ะ
ไปทันได้ซื้อได้หยังเลย จักสิหลายบ่ได้สิออกสิแอวก็ดิ
โอ้
คือไปกินนำพ่อใหญ่พุ่นไป
บ่ฟังก็ได้
ต้องเราคือเก่า
ฮะ รวมบ่ บัดไปฮอดร้านค้าจังแวะจอดซื้อเนาะแต่ว่ารวมก็ดิเบอร์27เบอร์แอลเพิ่น
ของเราบ่เศร้า
คัน
ไม่งั้นจะขี่รถทางลงบ่
เบอร์ นี่ก็ซาเล้งมันนี่ก็ยังออกไปได้อยู่
ไปรถคุณเจ้า
ฮะ มึงสิไปไสแล้ววะ
ไปดิ
โอ้โห มึงสิให้กูขี่กับพ่อใหญ่สองคนนี้
ไปเล่นเตี้ย
เออ
ไปโลด
เมื่อสุเจ้ามาจะเขาจะสิมาเนาะ
อ้าว
ไปหลินใส่ลุย โอ้ยใจ
กูไปดิกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปหอดแต่เจ้ามากูก็สิมานำเรา
จะเข้าอีกได้อยู่บ่ กับไผเจ้าบ่ตา บ่
เขาให้คอยเอาให้สิเจ้าดังไพ่หนึ่งเขา
อ่ะมันคือมาอยู่ในนี้เห็นดอก
ก็บ่รู้จักมา
บ่ลุยจักไปดังอีหยังวันหนึ่งเข่าวันหาตาที่
เฮิงหัว
เออ
เฮิงหัวไก่นะ
เอาให้กลับได้ก็เอาไปสำนัก
เออใช้หวานบ่ลูกบ่
กินข้าวพี่น้อง
บ่ไง หวานบ่ลูกบ่
ลูกเลย
ไปใช้ซะ
ยัก
เวลา
เขาชาวบ้านมหานะกันวัน
กินแล้วบ่อ้ายเอ้ย
เดี๋ยวนี้ได้ลุงเนาะหาเงินสู่ใช้
อืม
ลุง
สู่หลานใช้เออ
<laughs> มันก็เอิ้นลุงน้ำกันแล้วหลุด <laughs> งัวพวกเดียว
<laughs> ได้ลุงหาเงินสู่ใช้
<laughs> เออ
ให้ผู้นั้นผู้นี้พี่น้องให้หลานให้อัน
ให้อยู่อันนั้นดอก ให้ลูกให้หลานอยู่
ให้หลานให้พ่อให้แม่
ใช่ มันก็สิ
เขาก็ไปเสียแหละ
อีกอย่างนึงมันก็หวังเพิ่งลูกหลาน
อืม
55,000 กีบ
นั่นแหละเฮ็ด กับข้าวกับน้ำให้หนองให้น้ำอยู่เรือนเนาะ
ไม่เอาแต่
เขาเก็บเงินปีสังเก็บเงินก็เลย
หาคู่มือบ่เจ้านายมืด
อยู่ชีวิไล
หาผัดได้เนาะ
มาที่เงิน70จังหวะอยู่ มาก็ไปซื้อยาสูบ40,000เรื่องเงิน30,000น่ะแล้วมันเล่นมาให้โลได้เงินแสนเก่ามากกับยายหน่อยน่ะ
กินกิน
อืม
มันอยาก จะเศร้าหลาย
บอกไปเมื่อคืนเนี่ยเราได้เงิน180,000มาเฉยมันไหวแล้ววะมันสออะไร เอาแล้วให้แม่หา10,000สอบไม่ได้เงา
บ่คันแม่นก็สร้างมันปลุกขึ้นอยู่ดอกนาง
แต่มาก
อืม
เอาว่าได้มันก็ได้มันน่ะเดี๋ยวนี้มันก็ ให้พ่อให้แม่ใส่น้ำอยู่
อืม
เออทุกคนสะอาดเห็นแต่ถ้วย อืม
ใบกระเทียมกินโลด มันยังอยู่ตี้แล้วก็จงมันกินอยู่ดอก เสาร์วันจันทร์พี่น้องขี้ขาวแล้วเฮ้ยโต กินกับหยัง
อย่าละ
กับสี่โมง
อืม
แล้วเอากูเอาให้เส้นอาหารคือเหมือนไทย
นี่หยัง
แล้ว
มันสิลงหัวสูงมันอยู่บ่
โอ้ยมันก็ล้มเลยแหละ
มันใหญ่ๆได
เออล้ม
มาหามเทจอกพี่ฮัม ลงมากินน้ำ
กินกินกินไปละ
ลุงมันหนาวก็ได้ก็กินน้ำเย็น คือไปเอามาให้ <laughs> ยังแพงหนึ่ง
กินจนกว่ามันสิเบิดพู้นล่ะ
ตัวนี้ยังซอง
ยาเนาะ
ยาพ่อใหญ่นี่แหละเราไปหาหมอน่ะเด้สันเราสิลุกนั่งได้น้ำสู้บ่ เรากินยานี่แล้วเราสูบยา สักวินตกเตียงตู้หั่นติ
หอมไข่แล้วเพื่อนประพนกลางข้างขึ้นมาเนี่ย
ไป
เอาหมดแล้ว
<laughs> นึกว่า อันนี้กินตอนเช้าแรงเท่านั้นนะฮะเขาเขียนบอกอยู่ วันละ3 ครั้ง เช้าเที่ยงแลง จังว่ายังให้ลูกให้หลานเรียนหนังสือพออ่านออกเขียนได้ อีหลีนะแม่ก็บ่ได้เก่งนอกเขียนน่ะ อ่านออกเขียนได้อยู่ ภาษาอังกฤษก็บ่ได้ <laughs> ว่าภาษาอังกฤษก็บ่ได้แต่สมัยตะกี้เรียนเพิ่นบ่ได้เรียนเด้
นี่บ่ อันนี้บ่เป็นอัน บ่เป็นหนังสือ
รุ่นเล็กน้อยมันนี่เรียนแต่ป.5 ป.5 รุ่นแม่ใหญ่เพิ่นบ่ได้สอน จนม.2 ม.3จังสอน
ว่าบ่เป็นหนังสือ สบาย
นะ
บ่เป็นหนังสือ เรื่องหัวมันหรอก เอาละ
เฮ้อสิเฮียนนะมีแต่สิตายอะแล้วพ่อใหญ่เอ้ยเฒ่าแล้ว
ทำนี่ยังมื้อเช้า
<laughs> เฒ่ายังสิอยากเรียนหนังสืออยู่
บ่เป็นหนังสือเหรอ
เออ เออ อ่ะ
มานะต้องนะ
กินน้ำก่อนอ่ะ หำย่อไปไว้เงินขั้วให้แม่แน่หำนี่
เอาเข้าไปในพุ่นตะ
เอาไว้ในเงินขั้วพุ่นเด้อขอตั้งไว้ในพุ่นเด้อ
เข้าไปพุ่น ไปอยากกิน
เออ
ไปอยากอยาก
เออเฮ็ดแหละ เขาปกอยู่นี่ไปทางไหนหน่อยแต่เก่าก็อ้าวไผไปนอนในรถน่ะ
นี่ โอ้ยสุภาสาวสุเพิ่นแหละกับอีทั้งอีเกนบ่
อีทอม เขาเลิกยังไงแล้วอันนี้บ่รู้จักก็มีแต่นอนนี่แหละนอน
ยันหัวเขา
ตื่นมากุญแจไปเสียบในข้อรถ หากเขาเห็นมันห่างเขาเลยบ่เอาไปก็บ่ยักแหละ
เขาบ่เอาดอกมันห่าง
เขาพูดมันห่างก็หล่อหมุน เขาเอาไปได้อันนี้ประตูก็ปิดดีอยู่
กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปส่งลูกชายพี่น้องพ่อใหญ่พายก็ดิไปผาก
ไปโรงเรียน
ให้ทาง
โรงเรียนมื้อแรก
แม่ครูเขามาก่อน
เออ8 โมงไปแล้วเนาะ
เออไปแต่เช้าไล่เพื่อถาเขา
ให้บักอันตาไปกับบักอันนี้ซะก่อน ไปถ่าอยู่โรงเรียนแล้วพ่อใหญ่ขี่ลงไปนำหลัง
เบิ่งรวมกันดูแอวจักอยู่ แอวนั่นรวมไปได้
ใช้แอลพุทธนะหันได้ใช่
จักแล้วมันบริษัทรวมไปเลย
หันนะนี่นะหันใช้แอลหนังน่ะ
ใส่ผ่านในใหม่นี่
เออ
ไปเบิ่งดูหำมันบริมีนะ
<coughs> เอาพี่น้องเอ้ยเราก็สิลงเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย
บ้า
เบิ่งในประตูนี่ไปเบิ่งดู
ไปเบิ่งดูน่ะ
หาขายเครื่องขายของเอาก่อนบัดนี้
มา
เจ็บท้องนะ
นี่นะนี่ในใหม่
ในใหม่นี่แหละในส่วนผ้าจะมีบ่ในใหม่นี่มีบ่
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ่มีนะไม่เอา